อยกันวีโล
ดอกให้แล้วมันก็คอยแล้วดูที่พลอยขึ้นมาวีโล
ให้คนเต้าคนแก่อุดซามาแลโป้
แล้วว่าดอกให้แล้วว่าคนแก่อุตสามาเลโพ
เรามาควักคารม เรามาควักคารม
คารม
มาควักพบมโนรา
ดอกให้แล้วคารมควักพบแล้วมโนรา
นางเติร์คุณแม่ตาเลกันโคนมาฟังทุนทอนกับโบฮา
ดอกให้แล้วว่าคุณโอนมาเลสุนทรกับโออา
นี่บทนาเทนาเท
นาเทนาเท
นาเท
ให้เลย
มาแม่มาให้มาตาแม่มา นางแลโนรานาเวที
ดอกให้แล้วว่ามามานางเลโนรากันนาเวที
นางกันเติร์ดละยิ่งใจ แม่ ขณะกันเติร์ดยิ่งใจ น่ารักคลายนายนี่ ว่ายิ่งใจ
น่ารักอายก็ยังได้นี่
โอ้นางเติร์ดคุณแม่
อายะอายะ
นางเติร์ดคุณแม่ แม่หน้าเวทีให้น้องเอ็นพีดีมาชม
ดอกให้หน้าเวทีน้องกันพี่กติมาโจ
แม่พาพอลูกไล่คนมามุงแลโป้
ดอกให้น้อง
เสียงน้อยนะ
แลพ่อ
คนเต้าชอบแลคนแก่ชอบชมดูตั้งอารมณ์ให้สมใจ
ดอกให้ชอบชมแต่ขาดมไงสมใจ
นี่แหละบทเอาหน้าเท นี่แหละบทเอาหน้าเท อาสาจะเลเลยเลยน้องเอ๋ย
หน้าเท
อาจะเลเลย
เลย เฮ้ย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  ร้อยให้ดู ให้ดูร้อยเลย
เออเต้น เอ้ย
ตอนนี้บอกว่าขึ้นกว่านั้นขึ้นหลังหัว
เฮ้ดึกเกินไปแล้วเด็กเชียนใหญ่จะทำบอด
น้องเอ้น้องเอ้เด็กเขียนใหญ่ทำบอด
เออเรามาโตทาโตเดียวว่าก่อนซา
โตเธอโททา มาว่าโคลนซอย
ให้ลองลิ้มชิมรส ลองลิ้มชิมรสในควันบดโนรา
แล้วมาดอกให้แล้วมาชิมรถมาควังบดโดนา
ให้แรงตำตาจะมดลงมาตำบดก็จะดีว่า
แล้วมาดอกเออจะหมดตำบดแล้วก็ดีว่า
แมวปันนาบุญพา
บุญพา
ปันนาบุญพา
บุญพา
บัพพตาชอบโย
ไอ้พันตาชอบโย
เทมาได้เราทำมามา
เฮ้ย
ควันนี้เข้ามาตำปลอมมาเลย
เด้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 ทำมามา ทำมามา ใช่
ไม่พร้อมกัน ไม่พร้อมเลยถ้าเดินโยกว่างงั้นมันลำบากลูกลูกลูกคูณลูกคูณ
ลูกคูณลูกคูณอีแต่เดียคูลูกคูณแล้ว
แม่เอ้ยมันเหยียกอันมันได้เกียร์แต่เหยียกลุงอันนี่มันมาเหยียกตรวจคูณตรวจคูณ
คุณมายืนตรงนี้แกเผื่อนว่าเธอ
เอ๊
ไปเจมไปอยู่ตรงนู้น
ไปที่โบถัง
แม่เอ้ย แม่เอ้ย
เออ
เหยียกเผื่อนอีโบ้ถัง
จ้า
เพื่อนว่าคุณเอาอยู่อยู่แล้ว
เอ๊ แม่เอ้ยก็โทษกะเฮ้ย
เฮ้ย
กูโทษกามก็แบบป้ามาเขากูไม่กลัว มาพบกับก็ออกหลูกูแล้วมึงจะรู้สึก
เออเลยอีเจ อะไรเจเหมือนเป๋ตีเปรต
จำไหมเอ้ย
เฮ้อทำกูเนอะในลุงทำว่ามา
ลุงลุงลุง
แล้วก็อยากลุงมันพิษตรงน้อยนะ
กูผีแม่เมยดูด
อ่าเราอยู่กว้างเดียวกัน
ไก่อยากลุง
เอ้ยพี่ดูเด้อ
ฮะ
อยากลุงรับไม่ได้
เอ๊ะ
โย่บ้านแม่อยากให้เบาคูนอยู่นี่
เองไม่โดนไอ้เปรตแล้วเหรอ
เองน้อยเถอะนะเองน้อย
โดโดโดอีเค
จะมาเอง
ดูแลอีเคเขาหึง
ต้นนี่ทุกยอดเลยนะ
ไก่
เป็นน้ำตาเป็นจิงจกอีเด็กน้ำตาหูเลย
เฮ้ย หลังที่กับกูพลันลงได้ก็ไม่ได้แต่พลึกกันมึงไปมากเลยเขือก็เขือ
เฮ้อทำกูเนอะในพี่ทำว่ามา
มาเน่เด้อจะมามา
มาได้มายืน
มายืน
ยืนแล้วทำปัน
ทำอภัน
ปันในปันนา
ปันในปันนา
พี่ทำว่ากลาง
เน่คาง
กลางให้บุญพา
โนบุญพา
ลูกบุรพา
โนบุรพา
ในบัพตา
เนตา
บัพตา
เนบัพเนตา
ในทำว่าซอง
ซองซอง
ซองในต้องหยอด
ซองหยอด
ต้องหยอดนั่นมานั่นมานั่นมาได้ยืนได้ยืนนั่นยืนได้ปันได้ปันได้หน้านั่นข้างได้ข้างบุญพาบุญพา ปากว่าขันมือตั้มขัน
เออ
และกู ตื้อไม่อยู่เลยดู
เน็บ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 
ไล่เรื่องอีเปรตนี้
เออ
แกแล้วโมนี่มึงเนี่ยเตี้ย
นั่นเลยปะโบแล้วเบรนี่
เหล็กแผ่นดินไว้ใส่ไม่ตายโหงเลยไม่รู้ เฮ้ยตนเล่นกับนายตับว่าตัวเดียว
ไก
เล่นอะไรตาไปแต่ออกไปแต่ หุ่นนายกับปะคุณอยากเข้าไปใครเฮ้ย เข้าไปช่วยเราไปแต่นี่
เฮ้ยนั่นบอกให้เด็กจ่ายจ่ายถึงบอกว่าตัดที
อ๋อกูแม่งเด็กใจใช่ถึงกูยากทันทีเลยค่ะ
เออเอา
กูก็เลยไม่โดนโดนลูกไข่กูโดน
ใจลูกไข่
ลูกไข่ตอนนั้นลูกไข่เป็นเปลือก ลูกไข่เป็น
ไม่ใช่ลูกไข่แบบนี้โดนมือโบงลูกไข่
เอาคุณว่าลูกไข่เติน
ลูกไข่ควรตายหน้าไหนเปรตนะ
ไม่แก่ตายแล้วมาเร็ว
คุณ คุณเปิดปลายเปิดปิดวันนี้
เออ ขึ้นไปเจอปลายกันเดี๋ยวที่ขึ้นไปเจอปลายเดี๋ยว
เป็นนิมิตไม้ที่ดี
เออ
เปิดเซ็ตต่อเจ้านายโรงกูกลัวมันไม่รู้อยู่ไม่อยู่นะ
เอ้ยเปรตเออ
ไม่ที่ว่าอยู่ไม่ดูไม่จะว่าตายนะ
ตายอ่ะ
โรคย่อยติดอยู่วัดหลวงพ่อปัดดู
ไอ้หน่อย
สุราษฎร์ธานี
ก็เจ้าโรงโบราณกติดนาโคน
เออ
เปรตผิดหรือ
ว่านี่ก็ยอมเปิดไปเพราะว่าปีนี้เดือนนี้ปีนี้ช่องโรงแรกเลยชาเริ่มชาลอง
อัน
เออ
นี่ได้ไงว่าพายขึ้นแหกอีดูด
ขึ้นแรกกับขึ้นสองตะวันหลังจากขึ้นสามเก็บ
แต่ว่ากูน่าจะมาคืนเดียวเลยดูด้วย
ใช่อะ
ดับกาตัวจากเปลือดปิดแล้วดับตาปลาโบดเลยเลย
เช่นนั้น
โอ้ต้นซึ่งแกให้หมา
ไอ้ผากเปรตมึงเลยเปรต
เท่าไร
ดับกูได้ว่าเอาอีคุณได้ปลาไหวคนคำมาเดียดเป๊ก
เท่าไร
กูมาเกเล่ลักรูปพันคราม
แม่เอ้ยลุยแล้วปันจ้ามโยมันเหร่นี่เดิน
อันตะต้นไม่จ่ายคนหลายหยุดกู
ไหน
กูโปดตามนาเควตเลย กูตั้มไม่จัดเจน
กูไม่อุบาทเหมือนมึงเลยดูดกูถือว่าเพื่อนพิษกับมันมาแหกู
กูตั้ม โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เอ้ไอ้บุญคุณนะนะกูนับตื้อ
มันเป็น จริงเพื่อเอ้
เฮ
อ
แต่ว่าเรื่องเงินเรื่องโต้กัน
เออ
ไม่ได้เลยกูกับชิบ้าอยู่นี่ ไปนู้ตามมึงไป
เอ้ยพระคุณนะแม่ยิ่งแกเบียร์กินนมก็ใช่ไหม
แกกินนุ่มเปลือดปีกูนับตื้อมันแม่แต่ว่าถ้ายังแม่วันนี้กูยอมตายเลยอยู่ในหมดโลก
อันเดินนายปันจ้ามันเดินอย่างดีเดินโยมันลุงรู้มันแน่
เออ
ผมมาแต่ครั้งดูรู้ไหมได้เท่าไหร่
ได้แต่ไร
เท่าใด
หกร้อยห้าสิบ
มึงลุดขาเล็บ ลุดขาเล็บจุดหนึ่ง
เออรุดขาเล็บจุดหนึ่ง
พอดีว่าตึ้งปัดปลือไม่ต้องไล่รังทำกันได้ร้อยเออ
ได้ ได้ได้
เออทำกูเนอได้ผิดทำหัวมา
มา
มาได้มานัง
มา
ได้ข้าวมานังนัง
มานะ
โอ้ยจ้า
ให้มันลงจับให้มันลง